จะได้เขาไปเรียนนั่นน่ะเรียนสลึงเรียนหาที่จะได้เขาบ่ไหลเขา
มันอยู่ช่องใดล่ะญาสิได้เปิดเบิ่ง
มันต้องมีจำนวนคนติดตามเท่านั้นยอดผู้ชมเท่านี้เด้มัน
ไทยนี่เหมือนเด้ยา
สู้สิได้เกณฑ์เขามันก็ยากกว่าเด้
อ้วนล่ะ
ต้องหาสมาชิกที่จะสมองบินเป็นหมื่นแล้วนะ ถึงจะได้รายได้
ไอ้บอนท้ายไว้ย่ามมันจังกดเบิ่งในช่องเจ้าของรถบ่ต้องไปล้าง อันได้ไปล้างรูปแล้วมัน
เฮ็ดก็ดีซื่อสัตย์อย่าบ่ซื่อสัตย์คือเชฟกระทะห้าง
เออ บ่เสียภาษีสิยากอีกล่ะ
เชฟกระทะห้างดังไว้ก็ดับไว้เด้บ่ซื่อสัตย์ตัวนั้นตัวนี้ก็หลอกก็คนจับไก่ได้ก็พังดู
โตมา แม่ แม่ มาดู ไปนั่นไปนี่บ่
วันนี้เขามีแต่รับกับรับเนี่ยเจ้าภาพใหญ่เจ้าตะกวาดกำลังรับเงิน
แบงค์พันก็ได้พระรับหมดแล้ว
แต่รับกับรับ
แบงค์20มาเยอะแล้วแบงค์พันก็ได้
ที่ก็บอกเขามานั่งสา
ได้บวชแล้ว
ตาย
ไว้
เขาวัดเด้
พระโอษฐ์ก็ถือถวายตัว
เยอะ
ถือไว้ให้ละ
เยอะเยอะ
เอาถือมานั่งอยู่
เอาไปตั้งไว้ทั้งคุณก็ได้
ช่อง YouTube ไงเออ
นั่งนั่ง
ได้ล่ะ
เอาขึ้นสูง หมุนขึ้นสูงไหม ไอ้นี่ไหมดึงขึ้นไหม เราไปตั้งไว้ กาไว้เราก็ตั้ง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณคมนานิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอนุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิภากธรรมาวิภากธรรมธรรมาเทววิภากนวิภากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากวิจารธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะมหาตาปะธรรมาภาวนายปหาตาปะธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปะธรรมาทัสเนนะปหาตาปะเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปะเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปะเหตุกาธรรมาอัจจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหคตาธรรมาอัปมานาธรรมาปริตารัมมนาธรรมามหคตารัมมณาธัมมา
โอ้ มื้อนี้สิริพัฒน์บ่ได้ผลิตน้ำอยู่มื้อนี้
อัปปมาณารัมมณาธัมมา ทิฏฐาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา นิสัสสยตาธัมมา สัมมาจริยตาธัมมา อนิยตาธัมมา มาคารัมมณาธัมมา มาคเหตุกาธัมมา มาคาธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อาชาตาธัมมา ปณิตาธัมมา อาชาตปณิตาธัมมา อาชาตารัมมนาธัมมา ปณิตารัมมนาธัมมา อาชาตปณิตารัมมนาธัมมา สนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กามปัจจโย วิภาคปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ถวายบังสุกุล พร้อมปัจจัยเนาะ เจ้าภาพเพิ่นมีศรัทธา ถวายปัจจัยสมทบสร้างศาลาอุโบสถเฮา ก่อนหน้านั้นเพิ่นถวายไปแล้ว จ้างหยอดตู้รำวงเนาะ 20,120 บาท แล้วก็มื้อนี้ถวายเพิ่มไปอีก 20,000 รวมเป็น 40,120 บาท เดี๋ยวที่ได้ประกาศทางหอกระจายข่าวจบก่อนเนาะ นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต ฟังสุกุรานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บังสุกุล จตุปัจจัย และของที่เป็นบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ บังสุกุล จตุปัจจัย และของที่เป็นบริวารเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละจากโลกนี้ไปแล้ว มีคุณแม่หนูนามศรีเป็นต้น ขอกุศลผลบุญแห่งทานนี้ จงนำไป ตามเจตนาประสงค์ ถ้าถึงความถึงทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ว่างทับเด้อ ปัจจัย
มันไม่หมดก็มันไม่ได้ ถวายอาจารย์
ว่างครับไปกัน
อนิจจวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สัพเพ
สัตตามรันติจามริสุจามริสเล อาเทวะหังมริสามิ นาทิเมเรสังสโย
เรื่องคู่
ปล่อยเนาะ หลายหลาย บ่แม่น กัดหมด
มันเกิดจาก
รับก้อนก่อนเนาะ รับก้อนกรวดน้ำ พระอาจารย์สงฆ์
เป็นขวดน้ำหยาดที่ไป หยาดน้ำ
หยาดน้ำ
หยาดลงเรียกหมอไม่เลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
ยันจะโค
ทาทินาเทนาสังฆัมปิสุปฏิทิตังทีภราตังหิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทาสิโนเปตานะภูชาจตตาอุราราภรัญจภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสุตังอนาคตันติ
ภวตุสา
ปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภ เวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต ภวันตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต
ไหว้พระก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เปิดฟ้าออก พระอาจารย์แต่ละรูปละรูปเพิ่นสงก่อน เห็นแล้วพวกเฮาก็สง สงแล้วก็บรรจุ อาจารย์เทศน์
บ่ เราบ่อยากเปลี่ยน เปลี่ยน เราว่าบ่ให้เปลี่ยน เราสร้างไว้แล้ว
ไป บรรจุลูกหลานลูกเต้าพี่น้องหมด ไป มองกันคนละ เดียวกันคนละ ลูก ลูกหลานกันมา ค่อยลุก ค่อยลุก ร่ม ขาบ่ดี ค่อยลุก
พิจารณา ลุกตึงตั้งลมทวนน่ะก็เป็นแนวใหม่แล้ว
เอาแก่ไปลง แก่ไปลงวัดใหม่ พัดบ่ไปเนาะ นก ล่างเอาคนไปลงวัดใหม่พุ่นเลย ล่างเอาพัดเอามาแม่
กำยาย กำยายไปด้วย
เอา ตรงดูคุณแม่หนูนามศรี
เอ้ย ยายเอ้ย ไป
คุณยาย อาจารย์ครูเฮาเด้อ ยายเขียว เอา
เกิดดีสมสุขนะยายเด้อ เฮียนงามก็ได้อยู่เป็นนางฟ้านางสวรรค์ อย่าไปเลย กลับขึ้นมาบอกเลย
เอารางวัลที่หนึ่ง ฮะ เอารางวัลที่หนึ่งมาวัดจังสิแล้วเร็วเนาะ
จักหาใบ
มาอีแม่มา
วันอาจารย์ครู่เฮาเป็นประธานให้อยู่ตลอดล่ะเอา
เอาแล้วมันที่หนึ่งหาใบ แม่เขียว
อันนั้นก็
เอามารับคณะใหญ่สามสาม
แฟนทายกเสียงท่องนี่
ถือที่ละใบคือ
เดี๋ยว
เที่ยพุ่น
บ่ซื้อหาใบดีไรมันซื้อเทียเดียว
เอาเดี๋ยวยก
ก็จังสิ
ยกไปโอด
ก็จังสิได้ค่าสิ
ไปหาหมอง
ยก
เศร้าให้แล้ว
นี่บ่
ไปมั่น
แม่จะไป
ยกออกเลยบ่
เบิ่งลูกเบิ่งหลานดูแลเด้อ
ปึ๊บ
แล่วัดว่าอารามกว่า
อันนี้ของพ่อพุ่น แฟนเล่าน่ะ พ่อพุ่น เดี๋ยวที่ไปสร้างให้อีกจักหลังอยู่วัดใหม่บ่เหรอ <laughs> เอาหลังใหญ่ๆ เราบ่อยากได้หลังไงก็ได้เฮ็ดหลังหน่อย แต่เรายังชีวิตอยู่
นะคะ มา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 แล้วไป
เดี๋ยวพิวพยาบาลอยู่
เอามายกไป
พยาบาล
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
เอา ไอ้โอดยกก็ได้
ก้อนเจียวก้อนเจียวเขาลิ้นน้ำบอกในเด้อมันสิขึ้นล่าง
เนี่ย
ลิ้นน้ำบอกแห้ง
บอกเราแล้ววันที่หนึ่งไปบวชเจ้า
ๆจังเอาไปสงถาดลิ้นน้ำบอก
ที่หนึ่งได้เมียมาสิ
มันสิขึ้นล่าง
จ้างน้ำบุก
ถือคู่
เที่ยวคณะเก่าคณะไหนมักบ่โอ้มักหลายเด้อติ
มากแล้วมากแล้ว
ไม่สาคอนแหงมักตัว
มันก็ร้องให้เอาไปรีวิวว่าได้เนาะ
เออ
อยู่นำกันเด้ออยู่กับพูดก็อยู่ได้เนี่ย
เออ เอา
ปิดได้บ่
ปิดได้อยู่ ได้อยู่ ให้ยับ ยับไปครึ่งกลางกะสิลงได้พอดี
ยกขอบลองเบิ่งเขาได้
ใส่เบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
ยับเอออยู่สอง อยู่สองนี่
ได้
ได้อยู่ เดี๋ยวหลังไม้จังสั่งเอาไหม
หลังไม่จังสร้างไม่
เออได้
หาเพิ่นให้ย้ายมองเพิ่นให้15ไร่นึงเด้
เออแมน
ยายเอ้ย
เออ
นอกนั้นเป็นสำนักสงฆ์
เอาหัวใส่บัดนี้เอา ยอด ผู้ซอยโหดจัดการ พี่ใหญ่
อาจารย์เพิ่นโหดให้
กับคุณ
นั่นน่ะคุนั่นน่ะ
ผู้ซอยมานพน้ำสีเนี่ยเอา
เป็นขั้นตอนสุดท้ายมันก็เรียบร้อยท่านละ
ครับ เอา
เก็บสาดเก็บหยังไปไว้ศาลาพลบาล
เอา แล้ว
เดี๋ยวรอด
หมดแล้วพระอาจารย์เนี่ยเอา ดีๆร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้อเอาพระอาจารย์หดให้แล้ว เออ
พื้นนั่นอยู่เทิงรถอีกพื้นหนึ่ง
แม่แล้วว่า
ครับ
แม่หนูด้วย
อืม
สร้างไว้ให้ตาอยู่นำกันนี่ล่ะ อยู่นำกันนี่ล่ะ หามาเมียงคนก็พร้อมกันลงมาพร้อมกันเด้อ
ไปเฮ็ดเจ้าแม่เฮ็ดแล้ว
เกิดนำลูกนำหลานไปตัว
เป็นไง ไอ้ท่านประธานเนี่ย <laughs> ท่านประธานทีมหมอ
เก็บของ เก็บของ
เอาเป็นยังไงพระ โอ้ พระเอาจักเดือนหนึ่งเนาะ พระนี่
อันนี้ไม่ได้ 15 มื้อ 15 มื้อ บาดนี้ก็ล่วงไป
อันนั้นก็ห้องไอ้พ่อล่มเด้ ของพ่อล่มพ่ออิน ไอ้ยายแหลม เอาพี่น้องฟ้องไป ไปดีสมสุข ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าถึงดาวดึงส์ เอา อันนี้บ่ไปนำดอก เอา 108 ปีก่อนยังว่ากัน <laughs> 108 ปี
ว่านตุหมกกินอันที่เขา
เออ หมกใส่
อันนี้
นั่นแซ่บตัวนี่
กินกับป่น เขาว่ากินกับป่น
ครับ มันเป็นสมุนไพรเด้ ว่านตุหมก คนน่ะ
แต่คันบ่จังซี่มันบ่เห็นเห็นใบเนาะ
ครับ แม่น มันต้องไอ้ อยู่วัดเด้จังยั่ง คันอยู่หม่องอื่นนี่หมด นำไฮ่นำนา
เขามาขุดนี่ติ
แม่น เขาขุดไปปลูก
นำนาแต่กี้อันนำคันแท้เนาะ เดี๋ยวนี้บ่เห็น
เขาขุดไปปลูกกับรถไถไถถิ่มหมด เอา อาจารย์ครูเฮา ค้ำวัดค้ำวาเนี่ย ต้องเอา 108 ปี เพราะว่าเลข 8 ยังบ่มีมื้อสิ้นสุดเนาะ
ผู้อาวุโสดูแล
เออ ดูแล
แทนยายหนู
เออ อาจารย์ครูเฮา เอาปิดคลิปกันนะ สวัสดีครับ เอาสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ
ใต้หลาก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ สาธุ
ความดีบัดนี้ ครอบครัวก็ให้อุดมสมบูรณ์เด้อ
ครับผมครับ
คอยดูแลเบิ่งแยงกัน ห่วงหาอาทรกัน ผู้จังซี่เขาต้องการความอบอุ่นเด้
ครับ
เออ ให้เบิ่งแยงกัน อย่าปล่อยปละละเลย อย่าว่าใหญ่แล้วเนาะ
เออ ครับผม
กำลังใจครอบครัว แม่ก็สิสบายใจ มีหยังก็อดทนกัน